นี่ก็ส้มโอนะครับ เนื้อมันจะประมาณสีขาวนะครับนี่ปีที่ ผ่านมามันอยากแล้งสักหน่อยนะครับ เพิ่งจะมาโดนฝนเพิ่งจะมีลูกนะครับ อันนี้เราก็ตอนไว้นะครับนี่ก็ออกรากแล้ว ตรงนี้ ตอนไว้หลายกิ่งอยู่ข้างล่างก็ออกรากแล้ว นี่นะครับ เป็นลูกสีขาวๆนะครับ ธรรมดามันลูกใหญ่นะครับ พอดีมันโดน แล้งมาเยอะไม่ได้รดน้ำมัน ก็ดกอยู่นะครับส้มโอต้นนี้ก็ดกพอใช้ได้นะครับ ตอนง่ายๆนะครับส้มโอเราก็เลือกตอนที่ กิ่งมันประมาณสักให้เป็นมีสีเขียวหน่อยนะ เราอย่าไปตอนกิ่งที่ แบบว่า มี สี สีแบบว่ามันไม่เขียวอ่ะไปเลือกเอากิ่งใหญ่มากเกินไป ก็ลูกใหญ่นะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ขายสักทีเราปลูกกิน นี่นะครับ กิ่งละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าไม่โดนแรงนะลูกใหญ่กว่านี้อีกเยอะ นี่ขนาดไม่ต้องรดน้ำนะครับพอดีน้ำน้ำในบ่อเพิ่งมีนะครับแต่ก่อนน้ำแห้งนะครับ ต้นมันก็เลยลูกมันพอ มาตอนนี้มันก็เลยไม่ใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เอามาตัดทิ้งเพราะลูกมันเยอะ ถ้าลูกมันเยอะมันจะไม่ค่อยใหญ่ไง เราก็ปล่อยเลยตามเลย ให้ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน นะครับ ดูดูลักษณะ นะครับก็ นี่ นี่ก็ปลูกอยู่ข้างคลองประมาณนี้นะครับ มีต้นเดียวนะครับก็ ปลูกไว้กินไว้แจก ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่สักที นะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกรากที่เราตอนไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ออกรากแล้วนะ รากก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวจะ ตัดไปชำแล้วนะครับเพราะว่าใครสนใจ ก็ขายแค่กิ่งละประมาณ ห้า ห้าสิบบาท ครับส้มโอเป็นเนื้อสีขาวๆนะครับพันธุ์นี้ มันแล้วก็พันธุ์เนื้อออกสีชมพูแล้วก็มีนะครับ นี่ นะครับส้มโอใครสนใจส้มโอเราก็มีนะครับตอนกิ่ง ไว้เรียบร้อยรอ รับลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะตัดกิ่งนะ ตัดกิ่งนี้ก่อนนะกิ่งนี้รากเยอะ ชบ ดู ตรงนี้รากเยอะ นะครับ แล้วเข้าร่มนะเดี๋ยวจะไปแช่น้ำ นี่นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปตัดอีกกิ่งหนึ่ง กิ่งนี้ รากเยอะไหม รากยังไม่เยอะ กิ่งนี้ รากก็ยังไม่เยอะเท่า กิ่งตรงนี้มีเราไปตอนเลย มีตอนกิ่งนี้ก็ลากออกแล้ว ก็ลาก ออกไม่ค่อยเยอะแต่ก็ชำพอได้อยู่